เคลียร์หม่องเอาไว้เอารถเข้าเพิ่นนะ เพิ่นพอได้หมู่ทีมงานมา ดึงไปไว้พุ่นได้ ไปจูดพุ่นนะ
กองไว้หั่นก็ได้มั้ง เพราะว่ามันเฮาสิแล่นเข้ามาพี้ได้
กองนั้นมันห่าวได้จูดบ่
แม่น
บ่ จูดแมลง
จูดแมลงเลยบ่
โดย
โอ้
ไปต้องหาใหม่
ได้ อันมีอีกดวงหนึ่งนะว่าต้องมีน้องเงินอ้วนน่ะมากินนี่
มีดบ่
ได้น่ะ โดย เขาเลยใช้น้องออด <laughs> เศร้าได้วะ
โอ้ แม่นเนาะ
แล้วน้องไว้เฮ็ดพื้นได้นะ
นี่บ่
โดย น้องกุ้มอยู่เอากี้นะ ฮะ น้องบ่ได้บักตะลุดลงบ่ <laughs> โดยบักตะลุด เพิ่นว่ามีบักกะทันใหญ่ๆ ดีบ่ เพิ่นว่า ป้าคือบ่เอา ตอนนี้เอิ้นลูกๆ มาจับผ้าจับมีดมา เฮ็ดหยังเด้บาดนี้ สิไปไสนี่นะ
สิถางป่าในหน้าบ้าน
ถางป่าหน้าบ้าน
โดยให้รถทีมงานของเอื้อยเข้ามา
เขามาจอดอยู่นี่ได้บ่
โดย
โอ้ โดย อ่ะ เนาะ
ถางป่า
โอ้ย อย่าเด้ น้องออดนะ บ่เฮ็ดน้องออด <laughs> น้องออดดิ้นกับเอื้อยเหอะ น้องออด ไปลุง <laughs> ไปลุง ไปลุง น้องออดบ่เฮ็ด น้องออดดิ้นกับน้องเด้อ เดี๋ยวป้าจะเอาหมากไม้มากินเด้อ
โดย
โอ้ อ่ะ เนาะ กราบสบายดีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย มานี่ คงไปน้ำเนาะ อันนี้บ่อน้ำน้องเจ้าอาบนะลูกละ ป้า คือขุ่นแท้ <laughs> มาเด้อ น้องเหยียบน้ำเด้อ โอ้ กำลังถางป่าถางหยัง เอา เอ้ เอาน้องกุ้มแล้ว เก่งเก่งเก่ง สิถางหม่องทางเข้า หม่องรถเข้าหั่นนะ มันคาน้ำ ก็ได้เอารถเข้าฮ่ม แล้วทีมงานมาเยี่ยมมายามน้องว่ะ เนี่ยแต่น้ำได้หล่น อย่าลูกเหยียบเนาะ ได้ เอามีสาดดูปูดินอยู่ฮ่มอยู่พักน้องตกเด้อ โอ้ น้ำ อ้าว โค้งซับ เกิบก็เนาะโอ้เห็นเกิบน้องเนี่ยคิดพ่อไปพี่น้องเอ้ย ฮะเนาะ เกิบคนละกิ้งใส่กะ หืมบ่อาบเด้อน้องน้องสิลงอาบน้ำเด้อบ่พาวเด้อ กบยอ เนาะนี่ ชิน ก็ได้ทาง ออกแถวนี้หน่อยหนึงก็ได้แหละเนาะพอดีรถเชียงเขาไล่ฮะ มันเป็นหน้าไผตัวนี้หน้าเจ้าบ่ อ๋อ ให้หน้าเจ้าหรือว่าเป็นหน้าคนอื่นเนี่ยเราเพิ่นให้ นำแทงใช่เนาะ อ๋อ ผ้ากะรุ่นแบบผ้าอีโต้ โอ้เอามันไปขาย บ้านพี่แกมักเห็นมันคือกันเนาะ
ไปเขตอื่น
เข้าไปนี่เป็นยังน้องเอาไปเป็นแสดงนะไปซิดอยู่พูดเนี่ยมันลูกเจ้าเดียบ เนาะ เอียงๆหนึ่งหน่อยหนึ่งก็ไล่แหละเนาะ พอได้ รถทีมงานเข้าเพิ่นเนาะ เบิ่งน้องเลยลูก เบิ่งน้องเด้อ โอ้ยอาบกับ แต่งโตวซุปเปอร์แมนได้นี่ป้าบ่กล้าหันกล้องไปหาแล้วก็นี่ <laughs> ซุปเปอร์แมนแปลงร่าง โอ้ <laughs> แต่งตัวรุ่นซุปเปอร์แมนเลย เงยได้จังอาบ แต่ป้าจะมากระทันใหญ่ไม่กินไผบ่อาบน้ำนี่สิอาบกระทันใหญ่ไม่กินเนาะ กินบ่มากระทันใหญ่ ฮะ กิน เอ้ยยิ้มเป็นแป้นเลย เออเอาน้องกุ้มก่อนจะเอามาใหายวันเรียกน้อง เบิ่งผลงานก่อน เบิ่งแม่เจ้าทางป้าก่อนนี่ ทางเสาะๆนี่พอได้รถเอียงเข้า คอยเห็ดไปเรื่อยๆแมงอ่อนเนาะลูกก็ เอาน้องมานี่โทมพี่ลูก เอาลองยังมากลุ่ม เบิ่งเด้อเบิ่งเด้ออ้วนเด้อพลาดลงหันนะฮะ
ไปเด้ออ้อนอ้อนตรงนั้นอ้อน
อ่ะ ได้ช่วยกันเอาลงเก็บ จะไปพุ่นบ่ไปไว้จูดพุ่นบ่
โดย
เดี๋ยวสิได้ให้ทั้งบ่ทั้งมีเอาด้วยเนาะ สบายดีเด
สบาย้ด
อเนาะ
ี
โดย น้องเพิ่นเคลียร์หม่องเอาไว้เอารถเข้าเพิ่นนะเพื่อพอได้มุทีมงานมา
โอ้ มันได้อยู่แล้วนี่มาขีดหน่อย
แล้วน้องมาดึงไปไว้ผุนได้ไปจูดผุน
ไว้ตั้งไหน
นะ
นี่ก็ได้แหละ
ไปกองไว้หันก็ได้มั้งว่า เพราะว่ามันเฮาสิแล่นเข้ามาพี่ได้ฮะ
กองนั้นมันห่าวได้จูดบ่
นั่น
บอสูตรแมลง
อยู่มันแรงเลยบ่
โดย
โอ้
ไปต้องหาใหม่นะ
ได้อันมีอีกดวงหนึ่งนะว่าต้องมีน้องมันอ้วนมากกินนี่
นี่บ่ นี่บ่
ได้นะโดย
อืม
เราใช้น้องออด <laughs> เศร้าได้วะ
โอ้โอ้เห็นเนาะ
แล้วน้องไว้เฮ็ดพื้นได้นะ
นี่บ่
โดย ยาสันติ แต่ว่ามันเป็นกกกันนี่เนาะอันช่วงน้ำไม่ได้ลำบากนี่
โอ้ อาบน้ำเลยบ่
แต่งตัวซูเปอร์แมนได้ว่าอยู่ป้าเพิ่นน่ะป้าบ่กล้ายิงไปหาแล้วเถอะ <laughs> ไปเสียวก้นรถเพิ่นน่ะเวลารถซุปเปอร์อ้ายมารถ พลากินชายนี่ไปเตินที่ก้นรถนี่เนาะ ห่วย
เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วได้นี่ไปเว้ากันยากได้เนาะ ได้มันก็ได้ทางช่วงนี้ ออก เนี่ย เดี๋ยวจุดนี่ก็ได้แล้วนี่ โอ้มันไผ่โตรุจักปีแล้วเฮ้ยนะ
หลายปีแล้ว
<laughs> ยังอันน่ะเคยเห็นแต่น่ะแก้วน้ำมาจับน้ำทอน้ำทพัดได้ มีอีโต้ เอ๊ะมันก็จักดิดน้ำมูอยู่เนาะ
ไปสาวน้อยบ่
แมน
เออระวังน้องระวังน้องหลุดมักกะลูดลงหันได้เด้อ
ก็ขัด <laughs> แม่ป้าอันน่ะที่บ่ทันได้ติ
เออ
<laughs> เคลียร์มองนี้ให้ นี่คือมะขามหวานอยู่เนาะ หมากต้นนี้เหรอ โอ้แต่ว่าปีนี้มะขามก็บ่เป็นเนาะ
บ่มากปีตกได้ อยู่ไสก็คือกันได้
โอ้ อยู่ใส่กับพ่อๆกัน
ความเป็นราคาเลยปี
เสียงน้องอ้วนก็คล้ายๆเสียงสตาร์เนาะ
แม่น
ว่านั่นก็เสียงสตาร์เขาเนาะ
<laughs> เสียงคล้ายๆเสียงว่าเจ้านะ
เสียง
โอ้เสียงคือน้องป้า โอ้ ไปแล้วก็นั่นได้แหละน้องอันนี้ก็ แต่เอาชิดตัวนั้นออกแล้วก็ได้แหละ แต่เขาจูดตัวแรงจูดเอา มันห่าวกันก็ได้ ป้าจิ้มหอยได้เนาะ
เด้อเด้อ
อะไรได้ ข้าวตัวน้อยเนี่ยบ่ได้หาแล้วมันใหม่อะมีแต่หาน้ำแทงได้ไปจิ้มหอยจูบหอยกวง มีเวลานะเฮาบ่ยากลูกนี่เฮาสีดไว้เฮ็ดพื้นเนาะ ไม่ติ้วนี่คักคือหยังได้ เบิ่งน้องนกหล่าเด้อน้องเห็นบักตะลูดลงได้ <laughs> อ้าหัวอ้าย น้ำก็สินเหี่ยวแห้งเนี่ยเนาะ <laughs> เห็ดน้ำบ่ได้เด้อ ไปพอแล้วน้องไอ้ไล่ได้หนึ่งอ่ะ ในทางเขาอีหลอดจะจูดยังเขาจะกวดไป ป้าป้าป้ามาโฮมหีป้า มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นั่นแหละ
โอ้ ถ้าเป็นมะขามแบบดกนี่เนาะ คักเลย ก็จะเป็นหน้าเพิ่นนะคาเทียงขึ้นมานี่13ให้ อ้าว ค่ะ มีทั้งสองดวงผู้ เนาะ เอาลองกุ้มอยู่เอากินนะ ฮะน้องไม่ได้บักตะลุดลงบ่ จะไปหมักตะลุดเพิ่นว่ามีหมากกระทันใหญ่ๆดีบ่เพิ่นว่าป้าคือบ่เอาจ้ะเพิ่นว่า แล้วเนาะ เป็นใหญ่บ่ใหญ่แล้วหยอกก็ชื่อ บ่ได้แม่นหมากกระทันใหญ่ดอกหมากกระทันน้อยๆนึง กระทันหันมันบ่ได้ใหญ่ ให้โยไอ้เจ้าเอาน่องก็ซื้อนี่ปลาทูทอดไป
ใจเด้อ
ไปอันน่ะปลาดุกอ่ะ
น้ำมึงขอบใจ
กินลองดูหันแม่นอยู่บ่ปลากระทันใหญ่ที่บ่
<laughs>
หวานบ่ กินก่อน
มากยังอันนั้นน่ะ
มาย่างนี่แม่นบ่หมูหวด มาย่างค่ะ
บ่แม่น
มาจักซื้อ
เคยกินบ่ เคย มาย่างเอามาย่าง มาหุ่นเออเก่งเก่งเก่ง
โอ้
มาหุ่นเพิ่นนะ
จักเอามางนนี่
ไปย่างกินนี่น้อยเดียวก็เหือแตกออก
อืม
มากระทันบอกว่าเอาน้องเด้อว่ะป้ามีมากระทันได้ว่ะ
ก็ต้นใหญ่
มากระทันใหญ่ โอ้ยจะบอกว่าซี่เจ้าก็บอกน้อง อย่าไปดิดน้ำขี้ตมน้ำขี้เป็ดนะ บ่
นี่ว่าบังอาบน้ำนะ
เด้อ
เออ
แล้วมันสิคือพ่อจังเนาะ
จัง
ไผคือพ่อเบิดสามคนนี่
นี่นะ
ผู้นี้บ่เออ้
ผู้นี้บ่ โอ แต่ว่านั่นเบิ่งหน้าหน้าเพิ่นเนาะคือแม่พี่ ส่วนหลายผู้หญิงคือพ่อนั่นสิคำคูณเพิ่นเนาะ ไม่ถึงช่วงลอยแล้วนี่ลอยแล้ว
โอ้ลอยใจทั้งช่วงอีก
เออลอยช่วงนี้
ใช้อันนั้นได้จะผู้หนึ่งได้จ้ะ
นี่ออสอีกผู้หนึงยังก็
เอ็ม
เอ็ม
ออดแอมแล้วก็นี่เด้
อัน
อันน้องอัน
อัน ออดแอมอัน
ค่อยสั่งชื่อให้
แม่
แม่
เลย
ออสเอ็มอัน
เลย อ้วนออนแอมอัน
โอ้ มีแต่ตัวอเบิด
ตัวอ๋อเพิ่นย่ำนะเพิ่นในเพิ่นกินบ่เป็นเพิ่นได้แกงออก
ผู้เพิ่นเอาหยังมาให้นะ
ยังได้มาให้นะ โอ้มาพี่มาพี่
โอ้ ตามคุณกลับมาพี่แล้วแหล้วพี่
บาย
คนไกลเฮือนเคียงแบ่งตำหุงมาให้
เออ
โอ้ยสบายดีเด้
สบายดีเด้
อเนาะ
อ
ป้าโต
เออเด้อ
หอมเด้ เนาะ ขึ้นไปไว้ก่อนบ่ ไป
ไปเด้อ
เออ
อยากแล้วก็อยากแมง
เมี่ยง
อืม
เอาไปนี่นะ
โดย
มุกกันนอนไปนอน
เป็น ถุงมีถุงยางเอาให้เพิ่นค่าถุงยาง โอ้แบ่งกันอีกปลาทู ยิบตามมึงห้อง
อืม
เงินพี่ตามมึงห้องเขาพี่ปลาทู
โด
<laughs>
ย
แบ่งกันมีหยังก็แบ่งกันกิน
แบ่งกัน
เอาโดย
ใครก็ถูกยากทีเดียว
อืม
เฮากะบ่แม่นดอกว่าอันน่ะทางมีเป็นดีแม่บ่ให้อยู่
เอา
แล้วก็ มาอยู่น้ำผัว
เอาเป็นยังแม่ยังหอยอยู่
กะวันว่านี่แหละบ่ถือบ่ตอกเดียวนี่แหละ
จะอยู่ใช้แต่ตอนนี้นะ
ตอนนี้คอยอยู่นี้
เห็นหัว
เพื่อนแม่เขาเลยอยู่บ้าน
โอ้อันหลังนี้บ่อันที่เจ้าอยู่น่ะหลัง
หลังไหน
โดยโดยโดย
น้อยๆเห็นบ่
เป็นดินของไผจะอยู่นะ
โอ้
ย่า
ดินของย่าพ่อสายย่าอยู่
โดย อยู่ย่าก็ตายแล้วปู่ก็ตายแล้ว มีแต่เอื้อยและน้องไผกับครอบครัวไผครัวมัน
อืมอืม
คือคอยกับครอบครัวครอบครัวมันแล้วก็ มาอยู่น้ำผัว
เลย แม่เพชรเดี๋ยวไปมากินน้ำกันไปลูกไป
ป้าก็ป้า
อืมเผ็ดบ่เอาเพิ่นคือกินได้ว่านั่น
กินน้ำกันไป มันจะไปลงจับ
หลงว่ามันบ่เป็น
อืม
โอ้แม่งตำมึงหง
แล้ว
อ่ะเอา
แบ่งเดียว
แม่งเดียวอ๋อซูเปอร์แมนมาแล้วคุณ
โอ
จะมาหันได้ซูเปอร์แมนแป้ลงร่างมาแล้ว ไปดูชมกันดู
ให้ส่งเสือลูก เอาเสือส่งมาไหม
ท่านเนาะขอบคุณขอบใจละลายเด้อ
ค่ะ
ได้ได้ได้
โดย
โดยโดย
อ่ะเนาะดีทั้งมีคนเดินใกล้เรากะบุมีคือกันแดงตำมุงมาให้ มาอาศัยอยู่ที่ย่าเราอะทางเบิ่งเนาะมีเวลาว่างแหละก็สิไป ถามเบิ่งถามไทยเบิ่งพ่อพี่น้องเลย อ่ะเนาะ ก็ตอนนี้ทางน้องเพิ่นก็ ไก่จะบ่นั่นน่ะ
บ่ก็บ่มีหยัง
โอ้ แล้วสถานที่แบบที่มีไก่มีอย่างเดี่ยงคักอยู่เนาะ
โดย อะไรอะไรกินยังกิน
โอ้ แปลนอยู่ได้แถวเราอยู่นี่อาจจะอัน
มีบ่มากระทัน
แลนมาเลยซูเปอร์แมนทำมาอีกเลย
แม่ใส่เสื้อมาเลย
โอ้ เป็นไงวะ มาแล้วไปอาบน้ำก็ยังมุมคือเก่า <laughs> อ่านเล่นมาหาอะไรน้ำกันน้ำน่องเลย
มากระทันใหญ่
มากระทันใหญ่ ปกติไม่ได้ใหญ่ดอกว่าตัวเล็กน้อย มาเล็กน้อยดินน้ำแต่ตัวบ่ได้ แปลงร่างเลย
ใช่ปะ อันบ่เป็นกินเจ้าอย่ากินลูกบ่เป็นกินกินนี่
<laughs> เพิ่นกินได้เพิ่นแกล้งเลย
บ่เป็นกิน
อ่ะน้องกะสีประมาณนี้พ่อพี่น้องเลยเพิ่มเติมกะบ่มีหยังเปลี่ยนแปลง กะทั้งน้องอ้วน เดี๋ยวอยู่ถ้าค่อยพัวกลับมา
โดย
บ่ฮู้มื้อใด ผัวสิมามื้อใดก็บ่ฮู้อีก
มาจึงเห็นมา
คิดฮอดอยู่บ่
คิดฮอดก็อดเอา ให้ผัวไปหาเงิน
อ๋อ ผัวกับคนในบ้านเดียวเนาะ
โดย
ได้แต่งได้แปลงกันนะบ่
โดย
อ๋อ อยู่กันมาจักปีแล้วเนาะ
จะว่า10 ปีเลย
10 ปีเลย
โดย
ตอนนี้อายุเจ้าเท่าไหร่
บ่จือ
เจ้าบอกอยู่ประมาณ20 ปลาย
โดย
แสดงว่าอายุอันอยู่กับผัวอายุ10 ปลายเนาะ
โดยลูกก็7 ปีแล้ว
น้องอันนาน้องนั่นหรอบ่
โดยน้องออม
น้องออด
โดย
7 ปี 7 ปีแล้วบ่นั่นน่ะ
โดยปี2017ได้
โอ้แต่ว่าเพิ่นเป็นคนน้อยเนาะ
โดย
อันนี้ได้จักปีนี่
4 ปี
4 ปี
โดย
น้องพิงยังใหญ่กว่าเบิ่งใช่เบิ่งน้องพิง ลูกสาวของเอื้อยอะ
โดยคนสะดวกอันนี้
บ่เพิ่นเป็นนั่น คนแบบมักดิ่น ไอ้
มีเปื้อน บ่มักสะอาดแล้วก็บ่
2 ปี 6 เดือน
โดยคนใหญ่
คนใหญ่นะแต่เบิ่งเพิ่น4 ปียังน้อยกว่าน้องพิงอีก <laughs> นี่คือรูปน้องพิงเพิ่นยืนอยู่หน้าโรงเรียนเพิ่น แล้วก็สิอันใหญ่กว่า ว่าเด็กน้อยแต่ละคนบ่คือกันเนาะ
โดย
แต่ละคนใหญ่
อาหารสะดวกอันนี้แบบบางเทื่อก็บ่ได้กินอาหาร
ตะกี้นี่กินข้าวกับกินข้าวกินน้ำนี่หลักๆนี่คือ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
โดย
หมดยามแกงหน่อไม้แล้วก็ยามแดงนี่สิเด้
กินแกงกระปูแกงกระปู
โอ้
แกงเขียด
แกงกระปู <laughs> ไอ้แม่เจ้าเอาไว้นั่นน่ะ ได้ใช้ถุงยางค่ะน้องปลาทู ว่าฉันเนาะมีแต่ว่าประมาณนี้แหละเอ้ยก็สิได้ เข้ามาหาใหม่เด้อน้องเด้อ
โดย
โดยขอบมุกขอบใจละลายเนาะได้ไปทางป้าเพิ่นให้ แม่รถจอดเขาห่มเพิ่นว่า อุ้มลูกอุ้มเต้าไปทางป่าให้ ไปรถทีมงานเขามาจอดอยู่ห่มอยู่ห้วยเพิ่นน่ะเนาะ ไปสันเนาะกลับป่าเด้อบัดนี้เด้อบ๊ายบายแล้วลูกล่ะ
มือด้วยไหม
บ๊ายบายเด้อ
บายด้วยล่ะละมือละมือ
บ๊ายบายบายสบายดี โดย <laughs> ป่าป่าเนาะ ป่าสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ยน้องอ้วนบันไดเพิ่นก็เปลี่ยนหลายขันแท้นี่พักนี่แล้วพักนั่นขึ้นนี่ โอ้ เหยียบ สองพักสามพักผู้ สอง สี่ ห้า ห้าขั้น แสดงว่าเฮ็ดแล้วผิด เฮ็ดใหม่นี่เนาะ
โดย เฮ็ดที เพราะว่ามันทีบ่เป็นหยังขึ้น จะเฮ็ดเพียงบ่คันใดจะไปเบิ่งบ่
โอ้ เฮ็ดที
โดย นี่คันนี้แล้วก็คันนี้ กันนี้ เพราะว่าเมียงทีหรือสิเป็นมาขึ้นวะ
แม่น
ยันซบคือกัน
ก็ต้องได้อยู่ขึ้นแน่เนาะ
โดย
ฮะ กะเบิ่งแน่น้องเอ้ย สู้ๆ ชีวิตเนาะ
โดย
สามลูกสามผัวมา รอคอยทางผัวมาแต่บ่ฮู้สิมาเมื่อใด มีแต่เพิ่มเติมก็คือยังดีว่ามีข้าวมีน้ำสู่ลูกสู่เต้ากิน ถ้าผัวบ่มานี่ข้าวน้ำจำปาเบิดนี่
ไปหาขอนำพระเจ้านั่น
อ๋อ ไปขอหาเขาเจ้าถ่าก่อน
โดย
ป้าเบิดแต่หัวปีแบบนี้เนาะ เพื่อช้อนยามหน้านี่ก็พอแห้งเนาะน้องเนาะ
ยามนาก็อึดคือเก่า ยามนาพ้นลิ้นเลยก็บ่เป็นไปหาเงินเลยก็อดยากนั่นนะ
อ๋อ โดย โดย ฮะ สู้ๆ น้องเลยเนาะ ไปกัน สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้ก่อนให้พี่น้องเลยเนาะ กับเฮือนกับซานของน้องอ้วนเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงที่เข้ามารับชมคลิปเนาะ ตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ ถ้ามีทั้งพระผู้ใหญ่อยากชดช่วยทั้งน้องเข้ามา ก็สามารถติดต่อมาทางสาวบุญ บ้านนาได้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ย หรือว่าสะดวกทางช่องทางทีมงานเฮาก็ได้ แล้วแต่สะดวกเด้อ โดย อ่ะ ไปแล้ว สบายดี